สวัสดีจ้าพี่น้อง กินขนมจีนน้ำยาปลาช่อนอีกแล้วครับ ไปซื้อผักมาวันนี้ ไม่ได้อัดคลิป ลงไม่ได้ลงคลิปตนศุกร์เสาร์สามวัน ไว้ ไว้ทุกข์ให้น้องผัวเก่า น้องแฟนเก่านุช เสียเก็ต ตาย ตายวันเสาร์ แฟนเก่านุชก็เสียแล้วคนที่พานุชมาอยู่ฟินแลนด์ นั่นก็ เกิดอุบัติเหตุน้องชายนี่ ต้องใส่หัวใจวายหัวใจวายฉับพลัน แล้วก็ทำงานด่ะ ทำงาน ผักเราจะให้ดูผัก มี ไม่ไม่ได้แต่งหน้าแต่เมื่อเช้านี่ไปทำงาน มีเอใบโหระพาผักหนอกใบบัวบกพี่น้อง แล้วก็ถั่วฟักยาว ไอ้ ข่าข่าอ่อน แล้วก็ผักกระถิน ผักกระถิน นุชเปลี่ยนที่ทำงานใหม่พี่น้อง ตอนนี้เลิกเป็นเวลาเวลาแล้ว <laughs> ไม่เลิกดึกดึกทีนี้ น้ำยาขนมจีนน้ำยาเอปลาช่อน มาเด้อจ้าพี่น้องกินไอ้ น้ำยากัน ไม่ได้แต่งตัวเท่าไรวันนี้ ดูขอบตาดำ เปลี่ยนบริษัททำงานใหม่ ตอนนี้ไปทำไอ้ความสะอาดออฟฟิศทำความสะอาดไอ้ ธนาคาร เลิกบ่ายสองทุกวัน อืม นอก นอกค่ะ ตำใส่มะขามอ่อน ขอโทษเด้อจ้าพี่น้องลงดึก <laughs> มอตาเอฟ ทำเอกกับข้าวดา บ้านเองก็หาเก็บกินไอ้ตามเขาลวนนะพี่น้อง แล้วก็ถึง ให้เห็นผักชัดๆผักหลายอย่าง อืม ใบมันแก่ ออกฉุนๆออกหืนๆอ่ะ หืนๆเผ็ดๆ ต้ม ต้มกินก็ไอ้น้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลาร้าอร่อย อืม โหระพาก็งามงาม คันลูกกระตา ไม่ได้อัดสามวันก็อย่าว่ากันเลยพี่น้องไอ้ไว้อะไรอะ ให้น้องชายแฟนเก่าจ้ะ วันเสาร์ก็ไป อยู่กับแม่ ไปหาแม่ แม่แฟนเก่า โดนเก็บพอแฟนนุชตายแฟนนุชเสียก็ นุชก็แกก็ให้นุชเป็นเอลูกสาวแกแกว่าไม่ใช่ลูกสะใภ้เป็นลูกสาว แกมีปัญหาแล้วแกก็โทรหา สงสารแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ไม่เหลือใครละมีลูกสองคนกับลูกก็ไปจากแม่หมด ครอบครัว ครอบครัวเขาดี นุชไปหานุชกับให้ชายกลางไปด่าชายกลางก็ไปแกรับได้แกว่านุชไม่ใช่ลูกสะใภ้แล้วแกเป็นลูกสาวแกแล้ว อืม <laughs> ทำงานนั่นเนี่ยมันต้องได้กินอย่างนี้นะพี่น้องเนาะยังกินโล่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำเอ ตำ ตำปูดองกุ้งสด น้ำพริกเอน้ำปูเออน้ำปูไปซื้อน้ำปูมาจากร้านไทยอ่ะ อืม อืม ผักเหลือนิดนึง <laughs> สิบนาทีละ เดี๋ยวจะคำก่อน วันนี้ไม่ค่อยงามเท่าไหร่แล้ว แต่ว่าหน้าก็ยังเด้งอยู่ อืม อืมคือมาเสียบ ผักแค่นอกบัดนี้ ผักหนอก ใบบัวบก หมดแล้ว หมดจำ ผักกระเบิดเหลือแค่นี้แหละเอามาตั้งกำใหญ่นึง เอามาเป็นกะละมังคนละเด้อผัก พอดีละ คลิปยาวพอดี อืม ไม่ใช่ตาดำนะพี่น้องเขียนเขียนเอเขียนเอไอไลเนอร์ จ้าพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าทุกคนอย่าลืมอย่าเพิ่งลืมกันนะจ้าพี่น้องคิดถึงจ้า